เจ้าแม่ทำอะไรหรือเจ้าข้า
ตรวจว่าเจ้าน้อยโดนวางยาพิษหรือไม่เจ้าค่ะ
ฮะ อะไรนะ ยาพิษ
นี่ไงร่องรอย
คุณพระคุณเจ้า เจ้าน้อยโดนวางยาพิษ
ถ้าข้าเจ้าโดนวางยาจริง ข้าเจ้าคงตายไปแล้วแหละเจ้าแม่ นี่คงแพ้อะไรสักอย่างกระมัง
เจ้าจะตายได้ยังไงล่ะ ก็แม่ให้เจ้ากินยาแก้พิษไว้แล้ว มันถึงได้แค่แสดงอาการแต่ทำอะไรเจ้าไม่ได้
ให้ข้าจิบชาตอนนี้เนี่ยนะจัน
อืมใช่แล้วล่ะ แม่สั่งให้จานมันเอามาเอง
แต่ข้าเจ้า ยัง
จิบซะ แม่สั่ง
เจ้าข้า
กินให้หมดลูก
เจ้าข้าเจ้าแม่ ใครกัน ที่คิดจะฆ่าลูก
ก็เจ้านางหลวงนะสิแต่ว่าคราวเนี่ย เล่นแรงเกินไปละ
ลูกจะไปสืบสวนไต่สวนว่าใครร่วมมือกับเจ้านางหลวงกันแน่ และลูกจะให้เจ้าพ่อจัดการมัน
พวกเราจะไปจับมือใครดมได้ยังไงพวกมันก็ไม่ยอมรับหรอก อย่าลืมสิว่าเจ้านางหลวงอิทธิพลเยอะแค่ไหนในนี้แล้วเจ้าพ่อก็โกรธพวกเราอยู่ด้วยคงไม่เป็นผลดีแน่ๆจากนี้ไป พวกเราต้องระวังตัวให้ดี แต่แม่คงจะไม่อยู่เฉย แม่จะไปทำให้เจ้านางหลวงรู้ ว่าอย่ามาคิดร้ายกับพวกเราอีก
แล้วเจ้าแม่จะทำอย่างไรด้วยเจ้าค่ะ นั่นใคร
เจ้าน้อย
แม่คำปัน
หาใครอยู่หรือเจ้าค่ะ
เมื่อครู่เนี่ย เหมือนมีใครแอบฟังข้าคุยกับเจ้าแม่แม่คำปันเห็นใครผ่านมาแถวนี้บ้างหรือไม่
ไม่นะเจ้าค่ะ หรือพอเจ้าน้อยเนี่ยอาจจะหูแว่วไปเอง
อาจจะเป็นไปได้
คุยอะไรกันอยู่หรือเจ้าค่ะ เป็นความลับนักหรือ เจ้าน้อยถึงได้ดูร้อนใจถ้าหากว่ามีใครมาฟัง
มันไม่สำคัญนักหรอกแม่คำปัน แล้ว แม่คำปันมาที่นี่ มีอะไรด้วยเจ้าค่ะ
มาให้กำลังใจเจ้าน้อย สู้เพื่อรักเจ้าค่ะ
แม่คำปัน
ไม่สบายหรือนางรำ
เจ้าค่ะ
แล้วนี่จะไปไหน
กลับเรือนเจ้าค่ะ
งั้นเดี๋ยวข้าให้ทหารไปส่งดีกว่าท่าทางเจ้าเดินไม่ไหวแน่ๆ
ขอบคุณนักเจ้าค่ะ
ไหวไหม
ไม่ไหวเจ้าค่ะ
งั้นข้าช่วยเจ้าเอง ทหาร จัดการเอามันออกไปจากวังให้เร็วอย่าให้ใครเห็นล่ะก็เอาศพมันไปทิ้งน้ำ
ใครบีบคอตายมาวะ หลบสิ อีคำแพง
ใครทำมึง อีฝ้ายคำ มึง อีฝ้ายคำ
นกยูง
มึงฆ่าอีคำแพงอีใจอำมหิต
คำแพงตาย
มึงอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องกูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้เพื่อนกูอีฆาตกร
กูไม่ได้ทำ
กูรู้ว่ามึงทำมึงรู้ว่ามันช่วยกูจัดการมึงแต่มึงทำอะไรกูไม่ได้มึงก็เลยไปจัดการมัน
ไม่ได้
กูไม่ฟังมึงอีตอแหล มึงตบกู
กูตบเรียกสติมึงมึงฟังคำกู
กูบอกแล้วไงว่ากูไม่ฟังคนตอแหลมึงแก้ตัวมึงต้องรับกรรมที่มึงก่อ ปล่อยกู ปล่อยกู
มึงฟังกู ก่อนที่มึงจะกล่าวหาว่ากูฆ่าอีคำแปงมึงได้ถามตำรวจหลวงหรือยังถึงสาเหตุการตายของมัน
อะไรมันจะดีไปกว่าการได้เห็นความริษยาอาฆาตของผู้หญิง ที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อห้ำหั่นให้ฝ่ายย่อยยับมันคืออาหารอันโอชะของข้า ทำให้ข้ายิ่งมีพลัง
จงโลมจงเลียจงหลง จงปักความรักเสน่หาในกู เยมาจะเย เยกูเยกูจงเย